โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของมิกันอีกเช่นเคยนะทุกคนก็วันนี้ครับผมก็เหมือนเคยนะพี่จะพาทุกคนมาตีแพ็คเลื่อยเปื่อยกันแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องขำแห้งกันเลยทีเดียวนะครับผมคือก็อย่างที่พี่บอกครับผมพี่เคยไปคอมเมนต์ในเพจชุมชนนะผมเคยโพสต์ไปนะว่าถ้าเกิดพี่ลงคลิปบ่อยๆเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหรือเปล่านะผมก็มันไม่มีอะไรพี่ก็จะพาทุกคนมาตีนะผมอย่างน้อยมันก็มีไดโนเสาร์ที่มันแตกต่างนะผม <laughs> โอเคครับผมก็มาจัดเลยครับผม วันนี้ได้แพ็คอะไรก็ตามนั้นนะฮะโอ้โหแพ็คเกลิมีมัดเบาเกิน เอ้ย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 มาว่าแพ็คเงินเขียวว่าแพ็คเงินเขียวว่ะทุกคนเอาละครับผมแพ็คเงินเขียวขึ้นชื่อว่าเป็นแพ็คที่โหดร้ายมากนะครับผมจัดมา ต้องโดนซะหน่อยแล้วครับผมอุ้ย นี่เองบ้าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เงินเขียวแพ็คเงินเขียวเขาเปลี่ยนไปว่ะทุกคนเฮ้ย เองกล้าเอาไดโนเสาร์กินพืชมาเหยียบถิ่นข้าเลยเหรอวะถ้าพี่จัดตัวเนี้ยลงไปตัวเดียวเนี่ยสยบได้หมดเลยนะครับผมแต่ไม่เอาครับผม เดี๋ยวมันจะไม่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่ใกล้เคียงมันไม่สูสีมันไม่ดูดีนะครับผม <laughs> โอ้โหเขากล้าเอาไดโนเสาร์กินพืชมาเหยียบถิ่นพี่วะเฮ้ยทุกคนแล้ว3ตัวด้วยนะ ไม่ใช่แพ็คเปลี่ยนไปอย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าเลเวลมันก็อาหารกาเหลือเกินนะเอาตัวที่แบบใกล้เคียงแล้วกันนะครับผม เอาให้พอสูสีเอาให้พอสูเอ้ยอันนี้ไม่สูสีหรอกถ้าเอาอินโดลงด้วยไม่เอาครับผม ถ้าอินโดลงด้วยเหมือนจะไม่สูสีเอาดูดอนไปไหม โอเคครับผม มาพี่โตครับผมเปิดตัวแรก ทุกคนดูดิ เอาจริงๆแล้วนะเว้ยคำว่าพี่โต โอ้โห ขนาดพี่ชนะธาตุนะดูเลือดพี่โตดิ2,300นะเลือดมัน4,900ครับผม damage พี่โต591นะผม damage มัน633ครับผม ก็ดูว่าสูสียังไง <laughs> มาฮะไอ้เข่าเยอะเลเวลก็500กว่านะ500ก็ไม่ตีซะด้วยอ้าวได้เสียผมเองจะมาเล่นลิ้นกับพี่โตแบบนี้มันไม่ได้เฮ้ย มันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พี่อุตส่าห์กันไว้นึกว่าจะหวดนึกว่าจะหวด อันน่าตีสองโอ้ยเจ็บเจ็บคันคันครับผมนี่ เอาเรื่องครับผม ความจริงอ่ะพี่อยากจะแบบแบบว่าลงก่อนนะคือไปทำคลิปตอนหลัง2 ทุ่มนะผมให้ทุกคนได้โอ้โห2-2ให้ทุกคนได้ดูนะผมว่าวันนี้มีแพ็คใหม่อะไรนะพี่ว่าพี่จะทำอย่างนั้นดีกว่าเนาะจะได้ลงได้บ่อยๆด้วยครับผมแต่พี่มาตีอย่างเงี้ยแพ็คจะหมดแล้วนะทุกคนอยากเล่นตามก็คงไม่ทันครับผม <laughs> ไปนอนไล่หนูปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ เงียบไม่ดีเป็นไงอ่ะเจอพี่โตป่าไปเฮ้ย ขนาดว่า damage กับเลือดต่างกันนะครับเนี่ย <laughs> ปากดีปากดีเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะปากดีพี่โต <laughs> พ่อนั่นแหละที่ปากดี <laughs> อุ๊ยโอ้พี่แอร์โคโกงเขาว่าหนูว่า ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้อง1-2ครับผมพี่แอร์โคโกงเขาว่า ดู damage ดิ โอ้โหไม่น่ารักลูกไม่เอาโอ้โหอุตส่าห์ว่าจัดแบบสูสีนะขอโทษด้วย AI ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ <laughs> AI รู้สึกเจ็บๆยังไงใช่ไหม <laughs> รู้สึกเจ็บใจใช่ไหมเหมือนพี่โดนนั่นแหละ AI เฮ้ยเอ้ย เป็นไงล่ะ1-2ก็มาเป็นไงล่ะ bye bye อีกัวโนดอน bye bye พี่เอโค bye bye เลยลูก bye bye ไปอึ๊บ ขมับเขาให้ขมับเขาให้นี่คือท่า bye bye เฮ้ย <laughs> โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ถึงบอกว่าเอาจริงๆเว้ยแพ็คเงินเขียวเปลี่ยนไปนะครับผมมันไม่ควรจะเบาแบบนี้ใช่ไหม <laughs> มารอบสองครับผม <laughs> เมื่อกี้เพิ่งบ่นว่าเบาไปเองนะครับผมมาจัดครับผม ต้องโดนแล้วฮะ มา ดูดิทุกคนการ์ดทองวิบวับมันยังแบบว่าเลเวลเกิน40เอาดิ ไอตัวม่วงนี่ก็เลเวลเกิน40เอาดิ ให้มันได้อย่างนี้ ทำไมถึงไม่ส่งไดโนเสาร์กินพืชมา 2-3 รอบไปเลย <laughs> เอ้ยไอ้นกเอี้ยงไอ้นกไอ้ขนาดไอ้นกยักษ์ยังเลเวลขนาดเนี้ยแล้วดูดิโอ้โหเลือดกับ damage เขานะผมเลือดกับ damage มันเยอะกว่าอินโดมินัส gen 2พี่อีกอะเอาดิทุกคน โอ้โหจะเปลี่ยนตัวไหมเอาไอ้ตัวทองวิบวับลงมาไหมเลเวล47นั่นไงโอ้ย damage 3,000โอ้ damage 3,000 ต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆครับผมเองจะมาเหิมเกิมกับพี่ไม่ได้เข้าใจไหม โอ้ยกันสองครับผมดีให้มันเป็นสายกันครับผม ขนาดเลือดกับ damage มาดูดิครับผมเอาอะไรไปสูสี อะไรไปสูสีก่อน แต่ถ้าเกิดโอ้ยกันสองอีกแล้วถ้าเกิดเล็บยาวนะครับผมไอ้ไม่ได้ทุย นกยักษ์นะครับผมกับเลือดอินโดมินัส gen 2ในใกล้เคียงโอ้ยห้า เอ๊บ โอ้ยเรียบร้อย เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะหมาครับผม ไอ้หนูเองอย่ามาห้ากับพี่จำไว้ ก็ดูดิครับผมทุกคนดูเลือดเขากับเลือดเราดู damage เขากับ damage เรา โหอยากไลฟ์สดเลยครับผมพูดแล้วคันปากแม่ แม่ ไลฟ์สดเกม Jurassic World ไหมไต่แรงไหม โอเคไอพี่มีเวลาว่างนะผมเดี๋ยวพี่จัดให้ทุกคนนะผมไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือลงคลิป นี่ไงนี่ไง มา Super Tyrannotitan 4เอ้ยโอ้โหเปลี่ยนโอ้โหเอานกยักษ์มา ไม่ตบอีด้วยไม่ตบอีด้วย แบบนี้เก็บไว้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะไอ้หนูไม่ตีพี่แบบนี้เดี๋ยวโดนหูยกันหนึ่งครับผม เอาละฮะชาร์จ6นั่นไงเรียบร้อยฮะถ้าตี6ก็ตายอ่ะ นั่นละตี6อีก โอ้ยพอดีพอดีครับผมทุกคน โอเคมาถึงคิวอินโดมินัสน้อยแล้วครับผม จัดมันเบาๆลูก อย่าให้เสียงดัง <laughs> ซูเปอร์ไดโนไททันเหรอ มา เน้นเน้น เน้นเน้นไปดีเน้นเน้นไปดี เรากันสามไว้นะผมเพราะว่าไม่ให้มันสะดุ้ง damage นะแต่จริงๆมันก็ตีเราไม่ไหวหรอกจริงๆถึงการสองก็ตีไม่ตายครับผม แล้วอย่าโอ้โหแล้วการหนึ่งโอ้โหแล้วตีหนึ่งด้วยครับผมโอ้โหอย่างนี้ได้เสีย bye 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 วุบ บวก ปึ๊บ ปึ๊บ เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม ตาบายบือตาดือโบว่าเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเอาอีกแล้ว รอบสามครับผมจัดมา มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นี่หว่ามันเปลี่ยนแค่รอบแรกนะครับผม อ๋อแพ็กเงินเขียวมันเปลี่ยนแค่รอบแรกรอบสองก็ยังเหมือนเดิมครับผมแล้วยังไงอะ นกยักษ์คิดว่าเลือดเยอะแล้วยังไงอะ เอาแบบให้จังหนับเลยแล้วกันนะผม เดี๋ยวพี่เอาเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหมดเลยนะ เอาอย่างนี้แม่ทุกคนอย่างที่พี่บอกนะผมพี่แบบว่าทำคลิปไว้ของ เริ่มต้นอีกวันหนึ่งแล้วพี่มาลงอย่างเงี้ยทุกคนก็จะได้รู้ว่าเอ้ยวันนี้มีแพ็คอะไรนะผมจะได้มาลงกันทันอย่างนี้ไหม เอ้ยไม่ได้ว่ะเปลี่ยนในตัวแรกก่อน โอเคต้องเอาไอ้ตัวนั้นขึ้นก่อนนะผม นี่ไง เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็อินโด72ไปครับผมจัดฮะ เบาหวิวบอกเลยอย่างนี้ก็ยังเบาหวิวอยู่โอ้ยความจริงเอาอินโดมาตัวแรก ตัวเดียวก็พอนะไม่น่าจะเอามา2ตัวเลยครับผม เอาตัวธรรมดามาโอ้โหอย่างนี้มันเหมือนกับ เราก็แกล้งมันรังแกมันเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมอ่ะ ก็บอกแล้วโอ้ยโอ้ยตีแรงซะด้วยตี ไม่เปลี่ยนตัวมาเลยเหรอ มันไม่เปลี่ยนไอตัวไอปากแบ้มาเลยครับผม มา อย่างว่านะพอพี่มีเวลาลงคลิปเนี่ยทุกคนก็ช่วงนี้กำลังแบบว่าติดเรียนเลยนะผมแล้วก็ได้แบบว่าเปิดเทอมเนาะหลายๆโรงเรียนนะผมก็สู้ๆนะผมตั้งใจเรียนมีเวลาค่อยว่างค่อยมาดูกันนะผมเดี๋ยวพี่ลงไว้นะ ตีแบบน่ารักน่าจังครับผมตีแบบนี้ก็ได้เสียได้เสียก็ได้เสียได้เสียตีพี่โอ้ยกันสอง เอาว่ะเขาต่ายกันว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแพ็คเงินเขียว อะไรวะเนี่ยทิ้งเชิงโอ้ย โอ้โห เป็นไงมันอยู่ที่การคำนวณครับผมทุกคน นี่ปากดีรายวันนะ <laughs> อินโดแรปเตอร์ จัดมาลูก มาแล้วผมถ้าถึงมืออินโดแรปเตอร์เมื่อไหร่นะผมเรียงตัวมาเลยฮะ เดี๋ยวจัดเน้นๆเลยลูก1 ต่อ 3ไหวไหมลูกไหวไหมลูก ตาบายใช่ไหม ฮึบ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไงอ่ะ <laughs> โอ้โหแล้วยิ่งมีกินพืชมาแบบแพ็คทีมาอย่างนี้เองเอ้ยเมื่อก่อนเงินเกี่ยวยังแบบว่าเอาไอ้ไดโนเสาร์กินน้ำนะผมมาแบบรัวๆเลยนะผมเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะเขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นอะไรกับเราหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยแบบนี้เองเอ๋ย เองเอ๋ย เอ๋ยการหนึ่งมา จัดมาขอแบบเน้นๆขอแบบเน้นๆ มันอยู่ที่การคำนวณครับผมนี่โอ้โหอินโดแรปเตอร์1 ต่อ 3มันไม่ใช่เรื่องเล่นครับผมบอกเลย ตีเผื่อไว้ลูก มาเดี๋ยวไอ้ตัวท้ายเดี๋ยวพี่กันไว้เลย ถ้ามันตี4ก็จะเกิน damage มาหน่อยนึงนะ ไปไม่เป็นไรไม่ต้องเอาท่าไม่ตายหรอกเงี่ยมเขาให้เงี่ยมเขาให้ โอ้โห1 เจ็บ 3อีกแล้วครับผมทุกคนเฮ้ย เอาดิครับผม เดี๋ยวพี่จะลงไว้เล่นไว้ให้แบบทุกคนได้ดูนะครับผมเหนื่อยๆมาจากการเรียนก็แวะมาได้นะครับผม นี่เองเฮ้ยเมื่อกี้วันตี 3นี่ว่า โอ้โหเลือดไม่กระดิกครับผมทุกคน perfect บอกเลยว่า perfect เรียบร้อยไปดี โอเคก็จบไปในรอบที่3ครับผม This is perfect ครับผมนี่ This is perfect เฮ้ยโอ้โหเงินเขียว เอ็งเอ๋ยเอ็งเปลี่ยนไปอะทำไมเบาเกิน ทำไมเบาเกินเฮ้ย ในปามี่ผู้นี้อะผมเพิ่งได้เจอแบบว่าแพ็คเงินเขียวสู้กับ AI ที่แบบว่าไม่ค่อยเหงื่อไม่ค่อยตกนะผมปกตินี่ตกตลอดนะ มาโอเคครับผมวันนี้ก็ปากดีรายวันเป็นการสิ้นสุดไปนะร้องทำไมลูกร้องทำไม เอาแล้วหน่อยอะทุกคนนะครับผมผู้เล่นใหม่เนาะพยายามเก็บนะครับผมที่มันให้มาแบบเนี้ยนะ เวลาไดโนเสาร์จะหนีออกจากกรงอ่ะมันจะหนึ่งมันจะได้ DNA แดงนะครับผมแล้วก็ได้เนี่ย DNA ม่วงด้วยนะรอบหนึ่งอ่ะประมาณ100นะถ้าไดโนเสาร์โหดๆหน่อยก็400มา ถ้าจำไม่ผิด200-300 400เนี่ยแหละคือมันได้เยอะอยู่นะครับผมโอ้โหหมดแต่บ่น เอ้ยมันเบาๆมันกดพลาดได้ไงเนี่ยปามี่ ไอ้แบบเมื่อกี้พี่ไม่ค่อยชอบเลยจริงๆมันอัปเดตมาใหม่ตอนพี่เล่นใหม่ๆมันไม่มีนะเว้ย แล้วพี่แบบไม่ค่อยชอบเลยมือแบบคิดไม่ทันนะผม ปั๊บเปิบปั๊บอย่างนี้ก็ช้าไปนะ ช้าไปก็บางทีก็กดพลาดนะครับผมก็พยายามเก็บนะผมอันนี้มันก็ไม่ได้แบบเก็บยากเลยเนาะก็มันมาให้เล่นบางทีมันมารัวๆเว้ยมันจะหนีทีแบบ 8-9 ตัวจนพี่ต้องด่า <laughs> จะหนีอะไรนักหนาใช่ไหม โอเคครับผมก็วันนี้ครับผมปากดีรายวันก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นแพ็คเงินเขียวแบบเบาหวิวนะผมเอ้ยพี่มีเรื่องจะบอกทุกคน มันมีตัวหนึ่งนะผมที่พี่เปิดได้มานะ ไอ้นี่ครับผมทาโบนะผม เปิดได้จากแพ็ค JW นะครับผม นี่เลยนะฮะโอ้โหเป็นไงเลเวล10นะครับผมยังมีแค่เลเวลเดียวครับผมน่ารักนะถือว่าน่ารักนะ ได้มาแล้วนะครับผมแต่ก็อีกนานเอ้ยพี่เห็นมันมีบางคนบอกว่าพี่โป <laughs> เอาอะไรมาโปก่อนครับผมเอาอะไรมาโปก่อนถ้าเกิดพี่โปนะอินโดเลปเตอร์อินโด gen 2นะบอกเลยเลเวล max เลเวลตันนะผมทุกตัวเลเวลตันนะพร้อมกับไออะไรนะไอตัวใหม่อะสกอร์เปียนเล็กมาด้วยครับผม <laughs> อันนี้พี่เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้บอกคนใหม่ที่ยังไม่รู้หรือว่าคนที่เข้าใจผิดว่าพี่โปหรืออะไรที่คิดผิด อะไรพี่ไม่ได้โกรธนะครับผมคือแบบ พี่ไม่ได้โปนะจะบอกแค่นี้ครับผมพี่เล่นมาตั้งแต่ EP แรกยัน EP นี้เลยนะผม ก็ทุกคนเล่นใหม่สู้ๆนะครับผมเดี๋ยวก็มาถึงจุดที่พี่อยู่เองนะครับผมก็สู้ๆครับผมทุกคนโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมไปกับเจ้าทาโบนี่แหละ ได้มาใหม่สวยวิ้ง